สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงโชคลาภและการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนั่นเองค่ะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าภาพรวมการงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะคะ เอ่อทั้งคนที่ว่างงานอยู่ในเดือนนี้หางานจะได้ไหมนะคะ คนที่เป็น เอ่อ พนักงานประจำ พนักงานเงินเดือนนะคะ รวมไปถึง เอ่อ ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ทำธุรกิจนะคะ ภาพรวมการงานของคุณในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ ไพ่แปดไม้เท้านะคะ <coughs> ไพ่ เอ่อ คิงถือดาบค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ภาพรวมการงานของคุณในเดือนนี้ อ่า มีโอกาสดีๆเข้ามา หยิบยื่นเข้ามานะคะ สำหรับชาวสิงห์นะ คนที่ เอ่อ หางานอยู่นะคะ ก็หนึ่งเลย คุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ได้งานเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นพวก การสื่อสาร งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร งานที่เกี่ยวข้องกับการพูด งานที่เกี่ยวข้องกับการขาย งานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง อ่า แบบนี้จะโดดเด่นมากๆ ลอง ลองเบนเข็มไปหางานตามที่ เอ่อ กลุ่มที่ไม่บอกดูนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างที่จะสูงเนาะ หรือบางคนนะคะ ชาวสิงห์บางคนเนี่ย เอ่อ หางานมานานละ แล้วไม่ได้สักทีนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะ กลับไปสานต่อธุรกิจหรือว่างานของที่บ้านนะคะ กลับไปดูว่าที่บ้านเราทำอะไร พ่อแม่เราทำอะไร ที่บ้านเรามีอะไร ก็อาจจะกลับไปทำงานเกี่ยวกับที่บ้านก็ได้ กลับไปอยู่บ้าน กลับมาเป็นนายตัวเอง สานต่อธุรกิจของครอบครัวอะประมาณนี้ก็ได้นะคะ อืม นะ สำหรับคนที่เป็น เป็นพนักงานประจำนะคะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการ เอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กร บริษัท ห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ ก็มองว่าตัวคุณมีโอกาสนะ ที่จะได้รับมอบหมายงานนะคะ เอ่อ ให้ได้เดินทาง ให้ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าติดต่อประสานงานสื่อสารนะคะ กับ ของเขาเรียกว่าระหว่างองค์กรอะไรประมาณนี้ก็ได้ ซึ่ง ไม่รู้สึกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะทำให้ตัวคุณได้ประสบการณ์ใหม่ๆ คุณจะมีความสุขกับงานที่ได้รับมอบหมาย งานที่คุณทำอยู่ก็สามารถที่จะทำได้อย่างประสบผลสำเร็จ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ถึงมีปัญหาเข้ามา ไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ตามหน้าไพ่นะคะ ส่วน ชาวสิงห์นะคะที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะ ออฟไลน์หรือออนไลน์นะ ในเดือนนี้นะคะก็มองว่าเป็นเดือนของการขยับขยาย เป็นเดือนของการ เขาเรียกว่าอะไรอะพัฒนา อ่า นะ ติดต่อสื่อสารนะคะ กับคู่ค้านะคะ อ่า เป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็น เป็นเดือนของชาวสิงห์ที่ ทำธุรกิจส่วนตัวที่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขยายองค์กรอะ หรือขยายสาขาเพิ่มนะคะ หรือเป็นการเขาเรียกว่า สื่อสารเพื่อที่จะวางแผนร่วมทุนลงทุนทำ บริการผลิตภัณฑ์งอกตัวใหม่ๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เออ มีโอกาสนะคะ แต่ไพ่บอกว่าไม่อยากให้คุณรีบร้อน อยากให้คุณทำตามขั้นตอนครรลองของมันนะคะ ในระหว่างนี้ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้แน่นให้ตึบเลยนะ ให้แน่นตึบเลยนะ ให้แบบว่าแน่นให้แบบรู้ลึกรู้จริงไปเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ลูกน้องบริวารก็ยังอยู่ในโอวาทยังอยู่ในกฎในระเบียบของบริษัทดีนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องราวของการงานของชาวสิงห์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเรื่องของการเงินและโชคลาภของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูการเงินและโชคลาภค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้า เอ่อ ขอโทษค่ะ เป็นเจ็ดดาบนะคะ ไม่ใช่เจ็ดไม้เท้า เป็นเจ็ดดาบนะ ไพ่ชาริออตค่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ เป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ การเงินและโชคลาภในเดือนนี้ อืม โชคลาภอ่ะ อาจจะได้ไม่เยอะ ได้ไม่ได้ แต่ได้ไม่เยอะ ไม่ใช่ได้ไม่คุ้มเสียนะ ได้แต่ว่าไม่ตรงตามเกณฑ์ที่เราคาดหวัง สมมุติว่าเราคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เราอาจจะได้มาแค่แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าได้นะ เออ นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อืม โชคลาภจะมาจากไหนบ้างนะคะ หนึ่ง โชคลาภจะมาจาก อืม ของพัง อย่างเช่นรถพังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นจากทะเบียนรถ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่า จากการเดินทางนะคะ อืม ได้นะ แล้วก็ อืม การเงิน การเงินของคุณในเดือนนี้นะคะ ไม่ได้มีหน้าไพ่ของ ของการเงินที่ขาดแคลน ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเงินที่ต้องหมุนเงินนะคะ ก็ยัง ก็ถือว่ายังมีความมั่นคงดี แต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องวางแผนระยะยาวในการบริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ เพราะว่าการเงินของคุณอาจจะหมดไปกับการเดินทางก็ได้นะ แล้วก็ต้องระมัดระวังทรัพย์สินสูญหายด้วย อาจจะวางแล้วลืม หรืออาจจะมีคนมาหยิบไปขโมยไปอะไรประมาณนี้ก็ได้ ดังนั้นดูแลทรัพย์สินของตัวเองให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สองเหรียญค่ะ เป็นไพ่ Empress Wheel of Fortune นะคะ <coughs> ไพ่ เจ็ดเหรียญค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมนะคะ หนึ่งเลยเนาะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการเดินทางนะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาดด้านเวลานะคะ แล้วก็วางแผนการเดินทางให้ดีนะคะ สำหรับใครที่เดินทางเนาะ สองนะคะ อา อาจจะต้องดูแลสุขภาพนะคะ ในเรื่องราวของน้ำหนักนะคะ น้ำหนักที่ขึ้นเนาะ ใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ โรคเกาต์ โรคเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้มีอะไรที่ ที่เขาเรียกว่า ร้ายแรงมากกว่านี้นะคะ อืม เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มีอะไรอีกบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ แนะนำเรื่องการทำบุญเสริมดวงนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ สี่ดาบนะคะ ไพ่หนึ่งดาบค่ะ ไพ่สิบดาบนะคะ โอ้ และเป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะ หนึ่งเลยนะคะ ใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสามารถที่จะบริจาคเลือดได้ก็บริจาคเลือดนะคะ หรือคุณอาจจะแก้เคล็ดไพ่สิบดาบนี้ด้วยการเขาเรียกว่าไปทำฟัน ขูดหินปูน อุดฟันหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะนะ อืม ให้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 เลือดมันออกอะ <laughs> เออ นะคะ เป็นการแก้เคล็ดไพ่ใบนี้เนาะ อ่า อ่า หรือคุณอาจจะทำบุญเกี่ยวกับ ยานะคะ ยารักษาโรค อุปกรณ์การแพทย์แบบนี้ได้นะคะ รวมไปถึง การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ อ่า ในเดือนนี้นะ ก็จะช่วยเสริมดวง แล้วก็แก้เคล็ดให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนกันยายนค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการ การดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ